ครับก็สวัสดีครับผมโค้ชเจ๋งนะครับของจาก Junior Chic Academy ครับก็เบื้องต้นนะครับการแข่งขันฟุตบอลนะครับเงินแสนครับครั้งที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดหนองคายนะครับซึ่งเป็นการแข่งขันครั้งแรกในจังหวัดนะครับ ซึ่งปีนี้ผมก็ตั้งใจทำนะครับซึ่ง ในส่วนของการจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการเนี้ยคือไม่มีเคยมีในหนองคายนะครับผมก็ตั้งใจและหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่อยากจะเชิญชวนนะครับทุกทีม ไม่ว่าจะเป็นครับยอดทีมชั้นนำจาก ทั่วประเทศหรือว่าทางฝั่งสปป.ลาวนะครับเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลนะครับรายการนี้ก็เราจะจัดการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคมนะครับก็การแข่งขันนะครับเป็นระบบแบ่งกลุ่มนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับชนะเลิศก็จะได้รับถ้วยนะครับจาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับรวมถึงนะครับเงินรางวัลสนับสนุนทีมจำนวน หนึ่งแสน บาทสำหรับแชมป์นะครับระดับสองก็จะเป็นในส่วนของเงินรางวัลสนับสนุนทีมจำนวน สองหมื่น บาทแล้วก็ที่สามร่วม สามหมื่น บาทเอ่อ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็การแข่งขันนะครับจะใช้ในแบบรูปแบบแบ่งกลุ่มนะครับแปดสายนะครับ แล้วก็คัดเอาที่หนึ่งที่สองนะครับเข้าไปเล่นรอบสิบหกทีมในวันที่สองของการแข่งขันซึ่งเป็นวันที่สามสิบนะครับซึ่งการแข่งขันตอนนี้ก็มีทีมตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยตอนนี้วันแรกแค่วันแรกตอนนี้มาแล้วสามสิบเจ็ดทีมนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวรอ confirm อีกครั้งหนึ่งว่าจะมีทั้งหมดกี่ทีมแต่เบื้องต้นตอนนี้ทีมสมัครเต็มแล้วนะครับแต่เราก็ยังเปิดรับนะครับในส่วนของการแข่งขันรายการนี้อยู่เพราะว่า มีหลายๆทีมนะครับซึ่งสอบถามเข้ามาก็นะครับขอนะครับในส่วนขอเชิญชวนครับในส่วนของทีมที่เข้าร่วมนะครับก็ ให้เตรียมความพร้อมไว้สำหรับการแข่งขันรายการนี้นะครับ สำหรับผมคิดว่านะครับยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดรับวันแรกทีมก็เต็มแล้วรวมถึงยอดแชร์ตอนนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าแชร์นะครับสำหรับการโพสต์ในส่วนของโซเชียลในด้านต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าทาง ไลน์ นะครับ ก็ ขอให้ทุกทีมเตรียมความพร้อมนะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับก็เดี๋ยวเจอกันในวันที่วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบกรกฎาคมนะครับ อ่าครับก็ขอสวัสดีครับผม